เดิมพื้นที่แปลงตั้งอยู่ที่หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลสะ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งบกรม ในการพัฒนาเป็นพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาโมเดล ขนาดพื้นที่ หนึ่ง ไร่ ซึ่งได้พัฒนาต่อยอดขยายผลการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้ที่สนใจทั้งในชุมชนและนอกชุมชน มีการเลี้ยงปลา ทำนาข้าว ปลูกผักสวนครัว ปลูกไม้ผล ทำปุ๋ยหมัก ปุ๋ยแห้ง เพื่อเป็นการลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน ซึ่งพื้นที่เดิมก่อนจะเข้าร่วมโครงการเป็นพื้นที่ราบและทำนา หน้าแล้งไม่มีน้ำใช้เพื่อการเกษตร จึงได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่เป็นโคกหนองนาตามรูปแบบรายการมาตรฐาน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชน ในการพัฒนาเป็นพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนาโมเดล ขนาดพื้นที่ หนึ่ง ไร่แบบมาตรฐาน มีการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบดำเนินการภายใต้ สาม หลักการประกอบด้วย การซ่อมแซมปรับปรุงองค์ประกอบทางกายภาพของพื้นที่ต้นแบบให้มีความสมบูรณ์เป็นรูปร่างชัดเจน เหมาะสมกับการเป็นพื้นที่เรียนรู้ ได้แก่โคกหนองนา คลองไส้ไก่ คันนาทองคำ ด้วยวิธีการขุดแต่งเติม โดยผ่านกิจกรรมการเอามื้อสามัคคีหรือตามความเหมาะสม การเสริมองค์ประกอบทางกายภาพให้พื้นที่ต้นแบบมีศักยภาพและพร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้ เช่น ความรู้และนวัตกรรมการใช้ประโยชน์ในพื้นที่อย่างคุ้มค่า เช่น การใช้พลังงานทดแทน ความร่มรื่น เช่น การแลกเปลี่ยนพันธุ์ไม้ สร้างความหลากหลาย กระบวนการถ่ายทอดความรู้ เช่น การสร้างสื่อเรียนรู้ การจัดการความรู้ที่สอดคล้องกับองค์ประกอบทางกายภาพของพื้นที่ต้นแบบ มีการจัดเตรียมความพร้อมในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่เอื้อต่อการเรียนรู้และสอดคล้องกับสภาพพื้นที่ของแปลง เช่น ถนน เส้นทางเดิน ป้ายบอกทาง หรือแหล่งเรียนรู้ มีการพัฒนากลไกและเครือข่าย โดยการสร้างครูพาทำให้เป็นวิทยากรมืออาชีพ และเป็นตัวอย่างของการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี การพัฒนาผลผลิตและผลิตภัณฑ์ ผลผลิตปลอดภัยเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารเพื่อการพึ่งตนเองอย่างยั่งยืน โดยการสร้างเกษตรปลอดภัยหรือเกษตรอินทรีย์ สร้างกระแสโคกหนองนาแหล่งอาหารเพื่อสุขภาพเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มีการออมและแบ่งปัน ส่งเสริมธนาคารเมล็ดพันธุ์ ส่งเสริมการแบ่งปันกันเองหรือครัวเรือน ยากจนหรือกลุ่มเปราะบาง มีการแปรรูปและพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจและพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน โดยการส่งเสริมพื้นที่ครัวเรือนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต เอช แอล เอ็ม ให้มีผลผลิตสู่ตลาด ส่งเสริมพื้นที่เรียนรู้ชุมชนเป็นต้นแบบของการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซี แอล เอ็ม ให้มีผลิตภัณฑ์ที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับพื้นที่ได้ มีการส่งเสริมช่องทางการตลาด
ไม้สูงไม้กลางสลับ
และจัดจำหน่ายผลผลิต และผลิตภัณฑ์ในพื้นที่ต้นแบบและพื้นที่ใกล้เคียง
ไม้ต่ำไม้เตียไม้ใต้ดิน
ได้แก่ การส่งเสริมการตลาดในรูปแบบตลาดนัดชุมชน ตลาดในแปลงพื้นที่ต้นแบบ ร้านค้าชุมชน ร้านจำหน่ายสินค้าเบ็ดเตล็ด
พืชน้ำได้ชื่นใจ
รวมถึงกลุ่มช่องทางออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก
ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต
มีการขยายผลและเผยแพร่การดำเนินงาน และการเสริมสร้างการรับรู้ให้เกิดผลเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณะในวงกว้าง
และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคก